สวัสดีพี่ๆ member กันด้วยนะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็กลับมาอัปเดต ของ Trading Guide นะครับ สรุป บทวิเคราะห์แล้วก็รวมถึงภาพมุมมองแผนการเทรดในวันนี้ด้วยนะครับนะในส่วนของ Trading Guide นะครับ ก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่นะครับ อาจจะเป็นส่วนของบน Facebook YouTube นะครับ หรือว่าบน TikTok เองก็ดีนะครับหากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับนะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดหาเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ ก็จะได้รับชมรับฟังกันทันเวลานะครับนะรับชมกันสดๆทันทีนะครับนะตอนนี้ก็ สิบโมงยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตแผนสำหรับวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่สรุปภาพมุมมองกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่า ผมยังมองภาพน้ำหนักในลักษณะของ sideway นะครับ จากภาพจากภาพ day นะ ไอภาพของสั้นๆ เรามองเท่านี้ก่อนนะ มองภาพ sideway ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นภาพของ sideway ตอนนี้ถ้ามองกรอบราคาราคาจะยังค่อนข้างอยู่ด้านล่างนะครับ ยังค่อนข้างอยู่ด้านล่าง เมื่อวานนี้ภาพ day ส่งสัญญาณมาค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า ค่อนข้างจะดูดีที่จะยกตัวกลับอ่าต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับ เพราะว่านั้น เพราะฉะนั้นผมยังมองภาพนะครับ การเคลื่อนตัวในลักษณะนี้ให้น้ำหนักมาในลักษณะนี้ก่อนนะครับนะครับ เออเพราะนั้นการเคลื่อนตัวในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นจะต้องรอหรือหาจังหวะก็คือภาพของการกลับตัวจากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบน ถูกไหมเออยิ่งถ้าเกิดเรามองในสี่ชั่วโมงนะครับ นี่คือกรอบที่มันเคลื่อนตัวอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าจะขึ้นมาด้านบนได้แน่นอนในสี่ชั่วโมงอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะอะไรอยู่ๆพี่ก็จะเล่นวิ่งขึ้นไปแบบนี้ อยู่ๆพี่ก็วิ่งลงแบบนี้ใช่ไหมเออทำกันอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าจังหวะหรือการหา เข้าออเดอร์นะครับ อาจจะต้องใช้ภาพที่มันเล็กลงกว่านี้นะครับ ภาพที่มันเล็กลงกว่านี้ก็คือในส่วนของ สิบห้า นาทีนะครับ ในการหาจังหวะด้วยนะครับ หรือในส่วนของหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ เพราะนั้นกรอบภาพในภาพใหญ่ให้น้ำหนักนี้ไปก่อนโดยที่ รับเมื่อวานก็อย่างที่เห็นนั่นแหละที่ปรับตัวลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมอ่าแนวต้านนะครับ เป้าหมายด้านบนตอนนี้ยังมอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อยู่นะครับ ซึ่งถ้าจังหวะนี้ยกนะ ถ้าจังหวะนี้ยกจะเป็นการทำลายเทรนของ สี่ ชั่วโมงตัวนี้ด้วยนะครับทำลายเทรนของ สี่ ชั่วโมงตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครเล่นภาพ สี่ ชั่วโมงเป็น main นะครับ สี่ ชั่วโมงเป็น main นะ ยังไงไปรอ short ข้างบนจะปลอดภัยกว่านะนะครับ รอเก็บข้างบนจะปลอดภัยกว่า เพราะว่า เองต้องบอกว่ามันมาเล่นในกรอบแล้วแหละนะครับเล่นในกรอบก็ จังหวะ short ไม่น่า follow เท่าไหร่นะครับผมมองน้ำหนักมาทาง sideway มากกว่าเนาะซึ่งการ sideway ตรงนี้นะครับกรอบกรอบนี้เลยอ่ากรอบกรอบนี้เลยเนี่ยที่เราตามมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น พอเรามองภาพเล็กๆมากขึ้นเราจะเริ่มเห็นจังหวะเห็นกรอบเห็นสวิง ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้รอ break break อะไรจังหวะตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ภาพใหญ่ อันนี้ภาพเล็ก เพราะนั้นรอเบรกขึ้นมา แล้วค่อยเข้า ได้ระยะเท่าไหร่เล่นเท่าไหร่ ดูตัวนี้แล้วกันครับนะครับเพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้กรอบด้านบนนะครับจะอยู่แถวนี้นะเพราะฉะนั้นเอาต้านนี้ไปก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เบรกตรงไหนสำคัญตรง เนี่ยบริเวณนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเบรกขึ้นมาได้จะมีระยะเล่นอยู่สักประมาณสิบเหรียญโดยประมาณ ครับเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่เบรกก็ช่างมันแต่ถ้าเบรกค่อยมองหาจังหวะนะครับก็คาดว่าถ้ายกกลับมาได้นะครับก็อาจจะยกมาในลักษณะนี้ อ่ารอย่อกลับมาครับรอย่อกลับมาแล้วก็สามารถวางจุด stop loss บริเวณนี้แล้วไปมองเป้าเอาสักแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มองภาพสำหรับสิบห้านาทีมองคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะครับก็ถามว่าทรงหนึ่งจะมองลักษณะนี้ได้ไหมก็พอได้เนาะนะครับพอได้แต่ว่ารอเบรก จะดีที่สุด นะครับรอเบรกจะดีที่สุดเพราะว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นสี่ชั่วโมงเองมันก็ยังเป็นภาพของการลงอยู่ ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นถ้า ยังไม่เบรกกลับมาเนี่ยผมมองว่ากลัวจะดันลงไปข้างล่างนะครับเนาะเพราะนั้นวางแผนปรับแผนมองกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะนั้นภาพของสิบห้านาทีตอนนี้มันมีสองมุมคือใครรอเบรกอ่ะใครรอเบรก ขึ้นมาค่อยหาจังหวะเข้าใครที่เฮ้ยมองว่าจะลงต่อถ้าเกิดเล่นเชื่อตามสี่ชั่วโมงใช่ไหม stop loss ตรงนี้อ่ะมีสองมุมนะสองกรณี จากสัญญาณของ day เมื่อวานนี้นะครับแล้วบวกกับภาพกรอบโดยรวมแล้วเนี่ยตอนนี้ ในกรอบนี้มันอยู่โซนล่าง ของกรอบราคาการเคลื่อนตัวที่เป็น sideway ที่เราพูดถึง นะครับ ที่เราพูดถึงกันในลักษณะนี้ มันอยู่โซนกรอบล่างเพราะฉะนั้น มันทำทรงนี้อยู่ จะให้ไป follow ผมว่ามันมันเสี่ยงไปสักหน่อยนึงรอยกแล้วมาเล่นตรงนี้ดีกว่า นะเผลอๆถ้าเกิดมันยกมาแล้วหลุดนะ กรอบนี้นะเปลี่ยนนะครับ ภาพนี้จะพังลงทันทีเลยนะ นี่ครับพังลงทันทีเลยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นะครับเพราะนั้นรอจังหวะอดทนรอกันสักนิดหนึ่งนะครับถามว่าตอบได้ไหมจะเบรกตอนไหนเดี๋ยวจะตอบไม่ได้ นะครับคือนี่แหละนี่คือสำหรับการเล่นสั้นๆเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียตรงที่อาจจะต้องรอหาจังหวะ ใช่ไหมเออเป็นการรอภาพจังหวะบางทีพลาดแล้วมันก็พลาดไปเลย ใช่ไหมเออถามว่า pending ได้ไหมผมกลัวว่า ถ้าเป็น pending ผมก็กลัวว่าจะเป็นลักษณะนี้แล้วพอย่อกลับมาเนี่ยมันยืนไม่ได้ไง ถามว่าตั้ง pending buy stop ได้ไหมมันก็พอได้แหละแต่ว่าตั้งไปแล้วแล้วเกิดมันเป็น false breakout เข้าใจไหม งั้นผมถึงบอกเดี๋ยวรอย่อก่อนรอย่อแล้วเห็นตั้งฐาน มาดูสัญญาณกลับตัวตรงนี้เพิ่มยกกลับมาแล้วค่อย follow แล้วก็ค่อยไปเอา ปลอดภัยกว่าเนาะเราจะได้เห็นจุดตัดขาดทุนเห็นอะไรด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดตั้ง limit เลย stop เลย stop ไว้เลยสมมุติ buy stop ใช่ไหม ราคาเข้ามาปุ๊บ stop ปุ๊บยกทุบกลับอันนี้เจ็บได้นะครับเนาะยังไงก็ ฝากไว้แล้วกันสำหรับภาพสิบห้านาทีรอหน่อย ไม่รู้เมื่อไหร่ วันนี้ลุงมาด้วยนะครับช่วงดึกๆแต่ว่าเรื่องเดิมแหละเรื่องเดิมที่คุยแต่ว่าอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนสถานะการพูดคุยไปนะครับอาจจะไปแถลงกับ สภาสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานแถลงกับสภาของเกรสใช่ไหมเออนะครับเพราะนั้น อาจจะเปลี่ยน บทบาทที่พูดไปนะครับแต่ว่าเรื่องเดิมนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีแรงซื้อดันทะลุกลับมาได้หรือไม่นะก็รอกันสักนิดนึงนะครับก็มาอัปเดตกันให้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นๆนะครับอาจจะเป็นช่องทางย้อนหลังนะครับหากไม่ว่าจะเป็น Facebook เนาะ YouTube หรือว่า TikTok เองก็ดีนะครับหากชอบ หรือสนใจรับชม Trading Guide ของเรานะครับก็เป็น Special Analysis ด้วยนะครับนะสำหรับเจาะภาพลงมาในส่วนของ สิบห้า นาทีในการมองหาจังหวะเข้าแบบนี้ยังไงก็ถ้าสนใจสามารถแอดไลน์แอดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเรากันได้เลยนะครับก็ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเกิดเห็นจังหวะอะไรยังไงอัปเดตมันผิดมันเพี้ยนไปจากที่เราคาดการณ์เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ